จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพลโทคอมมานโดแห่งหน่วยรบพิเศษมาที่สถานีตำรวจเพื่อรับมอเตอร์ไซค์ของลูกชายที่ถูกยึดแต่กลับเจอตำรวจขี้โกงเข้าแต่เขาไม่ได้มาคนเดียวเขากลับมาพร้อมกับกองกำลังบุกทะลวงประตูด้วยรถหุ้มเกราะเรื่องราวเต็มๆเป็นอย่างไร ชมวิดีโอนี้ให้จบอย่าลืมกด LIKE และสมัครสมาชิกเพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆอื่นๆท้องฟ้าเมืองชลบุรีในวันนั้นเป็นสีเทาหม่นเหมือนถูกปกคลุมด้วยผ้าห่มแห่งความโศกเศร้าที่ห้อยต่ำอยู่เหนือหลังคาบ้านเรือนก้อนเมฆหนาทึบบีบอัดอากาศจนรู้สึกหนักอึ้งในอกราวกับธรรมชาติกำลังเตรียมพร้อมที่จะเป็นพยานในเหตุการณ์ที่จะสั่นสะเทือนรากฐานของสถาบันเล็กๆแห่งหนึ่งในเขตชานเมืองกรุงเทพจากระยะไกลเสียงเครื่องยนต์ดีเซลของรถ SUV สีดำดังใกล้เข้ามาและหยุดจอดตรงหน้าลานสถานีตำรวจประตูเปิดออกช้าๆชายคนหนึ่งในชุดลายพรางสีเขียวแขนเสื้อพับขึ้นเผยให้เห็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและเส้นเอ็นที่แขนเหมือนลวดเหล็กบนศีรษะของเขาสวมหมวกเบเรสีแดงของหน่วยรบพิเศษเอียงอยู่เหนือคิ้วซ้ายไม่ใช่แค่สัญลักษณ์แต่เป็นการเตือนสายตาของเขาคมกริบกรามของเขากรามแน่นและร่างกายทั้งหมดของเขาแผ่รัศมีของทหารที่ประจำการซึ่งไม่อาจปฏิเสธได้ เขาคือพลโทธามวีรบุรุษนายทหารประจำการของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษและวันนี้เขามาไม่ใช่ในฐานะนายพลแต่ในฐานะพ่อที่กำลังโกรธจัด ไทม์ก้าวอย่างช้าๆเข้าไปในสถานีตำรวจด้วยก้าวที่หนักแน่นแต่ควบคุมได้ดีเสียงรองเท้าบูททหารของเขาดังก้องเบาๆบนพื้นกระเบื้องที่เก่าซี่สร้างจังหวะความตึงเครียดที่แขวนอยู่ในอากาศการก้าวเท้าแต่ละครั้งเหมือนค้อนเหล็กที่กระทบด้านสำนึกของห้องนั้นชุดลายพรางสีเขียวของเขาดูโดดเด่นท่ามกลางชุดสีน้ำตาลของตำรวจที่นั่งอยู่หลังโต๊ะราวกับจักรวาลต้องการเตือนว่าเกียรติยังคงมีชีวิตอยู่ในร่างกายของใครบางคน บรรยากาศภายในห้องอับทึบไม่ใช่เพราะอุณหภูมิแต่เพราะกลิ่นเหม็นเน่าของอำนาจเล็กๆที่คุ้นเคยกับการไม่ต้องถูกตรวจสอบหลังเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เจ้าหน้าที่สองคนเพียงแค่เหลือบมองอย่างรวดเร็วราวกับไม่สนใจหรืออาจจะคุ้นเคยกับการเพิกเฉยมากเกินไปพวกเขาไม่รู้ว่าชายในชุดลายพรางนั้นไม่ใช่ทหารธรรมดาพวกเขาไม่รู้ว่าพายุร้ายที่มีกล้ามเนื้อและหมวกเบเรสีแดงนั้นไม่ได้มาเพื่อทักทายแต่มาเพื่อเรียกร้องความรับผิดชอบตรงหน้าเคาน์เตอร์บริการทำก้มศีรษะลงครู่หนึ่งปรับตัวให้เข้ากับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนด้วยเสียงที่ทุ้มลึกและมั่นคงเต็มไปด้วยอำนาจแต่ยังคงแฝงไว้ด้วยความอ่อนโยนของพ่อเขากล่าวว่าสวัสดีครับผมต้องการรับมอเตอร์ไซค์ของลูกชายที่ถูกยึดไว้หลังจากประสบอุบัติเหตุและถูกนำส่งโรงพยาบาลประโยคนั้นฟังดูเรียบง่ายแต่หนักแน่นด้วยความหมายเขาไม่ได้แค่ขอของที่ถูกยึดแต่กำลังเรียกร้องความยุติธรรมและความเมตตาที่หายไป เสียงของเขาดังก้องอยู่ในใจของผู้ที่ได้ยินนำสารอันทรงพลังว่านี่ไม่ใช่เรื่องของอำนาจหรือตำแหน่งแต่เป็นเรื่องของการปกป้องและเคารพครอบครัวที่กำลังเผชิญบททดสอบอย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้อนรับเขาไม่ใช่ความเห็นอกเห็นใจแต่เป็นกำแพงแห่งความหยิ่งโสที่ถูกสร้างขึ้นอย่างแน่นหนาโดยผู้ที่เลือกทางลัด ไม่นานหลังจากนั้นประตูห้องทำงานก็เปิดออกช้าๆชายในชุดตำรวจเต็มยศปรากฏตัวขึ้นเดินออกมาด้วยท่าทางสบายๆที่เต็มไปด้วยความหยิ่งผยองในมือของเขาถือบุหรี่ที่จุดแล้วควันบางๆลอยขึ้นและก่อตัวเป็นวงแหวนที่ดูเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของหมอกแห่งความอยุติธรรมที่จะปกคลุมห้องนั้นบนหน้าอกด้านซ้ายของเครื่องแบบของเขามีป้ายชื่อร้อยตำรวจเอกสุชาติสายตาของเขาคมกริบเหมือนเหยี่ยวแต่ไม่ใช่เพราะความระมัดระวังแต่เป็นเล่ห์เหลี่ยมเพื่อข่มขู่รอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเขาแสดงให้เห็นถึงคนที่คุ้นเคยกับการใช้อำนาจเพื่อ กดขี่และควบคุมด้วยการสูบบุหรี่แต่ละครั้งเขาแสดงท่าทีเย่อหยิ่งที่ฝังแน่นเหมือนคราบดำบนกำแพงแห่งความไว้วางใจของสังคม สุชาติมองไปที่ไทม์ด้วยสายตาดูถูกแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักๆที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งว่าจะเอารถไปได้แต่เราต้องจัดการเอกสารให้เรียบร้อยก่อนค่าดูแลรักษาค่ารักษาความปลอดภัยและค่าหลักฐาน 80,000 บาทก็พอแล้วคำพูดของเขาลอยอยู่ในอากาศเหมือนกับดักพิษที่เขาเตรียมไว้เพื่อดักจับใครก็ตามที่กล้าขัดขืนรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเหมือนหนูที่กำลังดมกลิ่นเหยื่อในมุมมืดสำหรับเขาเงินนั้นไม่ใช่แค่ค่าธรรมเนียมการบริหารแต่เป็นสัญลักษณ์ของการครอบงำและอำนาจที่เขามีอยู่ในสถาบัน เบื้องหลังกำแพงสถานีตำรวจที่ดูธรรมดาการเล่นสกปรกที่เจ็บปวดกำลังดำเนินไปเผยให้เห็นว่ากฎหมายและความจริงอยู่ห่างไกลกันเพียงใดไทม์จ้องมองเข้าไปในดวงตาของสุชาติอย่างไม่กระพริบตาราวกับต้องการทะลวงม่านแห่งความเย่อหยิ่งที่ปกคลุมหัวใจของเจ้าหน้าที่คนนั้นมอเตอร์ไซคันนั้นถูกยึดในขณะที่ลูกชายผมประสบอุบัติเหตุนอนหมดสติและถูกนำส่งโรงพยาบาลเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายใดๆเขากล่าวด้วยเสียงที่ยังคงควบคุมได้แต่เต็มไปด้วยแรงกดดันและคุณกล้าที่จะเรียกเก็บเงิน 80,000 บาทเป็นเงื่อนไขในการคืนมอเตอร์ไซคันนั้นเหรอ ความเงียบปกคลุมห้องทันทียกเว้นเสียงหายใจที่หนักอึ้งที่ปะปนกับเสียงหึ่งเบาๆของพัดลมที่มุมห้องเบื้องหลังความสงบนิ่งของนายพลนั้นความโกรธของพ่อที่ถูกบังคับให้เรียกร้องความยุติธรรมท่ามกลางความเน่าเฟะกำลังปะทุขึ้น ใบหน้าของสุชาติเริ่มเปลี่ยนไปเขารู้ว่าวันนี้ไม่ใช่แค่การทดสอบธรรมดาแต่ความเย่อหยิ่งของเขายังไม่หายไปใช่ครับเป็นขั้นตอนครับท่านนายพลถ้าไม่เห็นด้วยก็ไปแจ้งความกับผู้บังคับบัญชาได้เลยสุชาติกล่าวน้ำเสียงของเขาเริ่มเปลี่ยนไปแต่ยังคงหลงเหลือความเย่อหยิ่งอยู่บ้างดวงตาของเขากวาดมองอย่างรวดเร็วไปยังหมวกเบเรสีแดงบนศีรษะของไทม์และชุดลายพรางที่แนบสนิทกับร่างกายที่มีกล้ามเนื้อนั้นเขารู้ว่าใครกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขาจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่เหมือนเจ้าหน้าที่ทุจริตที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมายมานานเกินไปสุชาติพยายามเล่นที่ขอบหน้าผามืออ้วนๆของเขายังคงตบแฟ้มเปล่าๆบนโต๊ะราวกับข่มขู่แม้ว่าความกลัวจะเริ่มคืบคลานอย่างเงียบๆจากเหงื่อที่ขมับของเขาตำรวจคนอื่นๆแอบมองกันและกันแต่ยังคงเงียบงันราวกับหวังว่าลมร้อนนี้จะผ่านพ้นไปเร็วๆแต่ทาไม่พูดแม้แต่คำเดียวใบหน้าของเขาเรียบเฉยแต่สายตาของเขาเหมือนมีดที่กรีดเฉือนศักดิ์ศรีสุชาติไม่รู้ตัวว่าเขากำลังขุดหลุมฝังตัวเองด้วยลิ้นของเขาทามยังคงยืนนิ่งราวกับเวลาไม่สามารถสัมผัสเขาด้วยสายตาของเขาทิ่มแทงเหมือนปืนไรเฟิลยาวที่เล็งตรงไปที่หัวใจแห่งความเย่อหยิ่งของสุชาติ แต่แทนที่จะระเบิดความโกรธทำเลือกเส้นทางที่เงียบงันแต่ไร้กาจกว่าเขาเดินช้าๆไปที่ข้างโต๊ะแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋ากางเกงลายพรางนิ้วที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีซึ่งเคยถือไกปืนในสนามรบกำลังเต้นรำอยู่บนหน้าจอเขาเพียงส่งคำสองคำผ่านแอปพลิเคชันเข้ารหัสไปยังกองบัญชาการสำรองของหน่วยรบพิเศษที่ลพบุรีดำเนินการเดี๋ยวนี้ไม่มีข้อสงสัยไม่มีคำถามกลับคำสั่งนั้นเหมือนปุ่มที่มองไม่เห็นที่ขับเคลื่อนวงล้อแห่งอำนาจอันยิ่งใหญ่เบื้องหลังฉากเขาจึงรู้ว่าลูกน้องเข้าใจความหมายของเขาโดยไม่จำเป็นต้อง อธิบายยืดยาวทำไม่จำเป็นต้องขึ้นเสียงเพื่อเขย่าโลกเล็กๆของสุชาติเขาเพียงแค่ขยับนิ้วและพายุก็มาจากทิศทางที่เขาไม่คาดคิดเพราะสำหรับนายพลการต่อสู้ไม่ได้เริ่มต้นด้วยอาวุธเสมอไปบางครั้งก็ด้วยความเงียบที่คำนวณมาอย่างดีไม่นานหลังจากนั้นไทม์ก็เดินอย่างสงบไปยังมุมห้องที่มีกระดานประกาศกระดานนั้นมีกระดาษเก่าๆประกาศร้องเรียนที่ไม่เคยมีใครสนใจประกาศการเรียกพลตอนเช้าและรูปถ่ายของเจ้าหน้าที่บางคนในบรรดาทั้งหมดมีกรอบรูปหนึ่งที่เริ่มจางลงแสดงให้เห็นสุชาติในชุดเครื่องแบบเต็มยศพร้อมรอยยิ้มจอมปลอมที่ ดูเหมือนต้องการทำให้โลกเชื่อว่าเขาคือผู้พิทักษ์กฎหมาย ไทม์จ้องมองกรอบรูปนั้นนานไม่ใช่ใบหน้าของสุชาติที่เขาเห็นแต่เป็นสัญลักษณ์ของความเน่าเฟะที่แพร่หลายอยู่เบื้องหลังเครื่องแบบโดยไม่พูดอะไรเขาเอื้อมมือไปถอดกรอบรูปออกจากตะปูบนผนังแล้วโยนลงบนพื้นอย่างจงใจกระจกแตกเสียงดังทำลายความเงียบสะเก็ดกระจกสะท้อนแสงเหมือนเศษของศักดิ์ศรีที่ถูกฝังมานานรอยร้าวแตกตรงกลางใบหน้าของสุชาติราวกับเป็นสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือของสถาบันที่แตกสลายไปนานก่อนหน้านั้นตำรวจในห้องเพียงยืนนิ่งคอแห้งผากไม่มีใครกล้าเก็บหรือพูดอะไรความเงียบยังไม่ทันจางหายไปเมื่อไทม์จ้องมอง ณสุชาติที่ยังคงยืนตัวสั่นหายใจหอบเหมือนสัตว์ที่กำลังถูกล่าซึ่งรู้ว่าความตายกำลังใกล้เข้ามาไม่มีสัญญาณใดๆในการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและแม่นยำตามแบบฉบับของทหารชั้นยอดไทม์เหวี่ยงหมัดหนักใส่กรามของสุชาติร่างอ้วนนั้นกระเด็นไปข้างหลังกระแทกโต๊ะแล้วล้มกลิ้งลงกับพื้นเสียงดังสนั่นถูกตอบรับด้วยความเงียบที่น่ากลัวยิ่งกว่า ทุกคนในห้องกลั้นหายใจสุชาตินอนราบกับพื้นใบหน้าแดงก่ำและเลือดซึมออกจากมุมปากเขาพยายามจะลุกขึ้นช้าๆมือสั่นๆควานหาที่ยึดบนพื้นแต่ยังไม่ทันที่เข่าของเขาจะตั้งตรงได้ไทม์ก็เหวี่ยงเตะเข้าที่ท้องอย่างแรงการเตะนั้นกระแทกเหมือนค้อนยักย้ายส่งร่างของสุชาติกลับลงสู่พื้นด้วยลมหายใจหอบและใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดไม่มีอารมณ์โกรธบนใบหน้าของถ้ามีเพียงความเด็ดขาดของพ่อและทหารที่รู้ว่าเมื่อใดควรจะยุติความเน่าเฟะด้วยการกระทำครั้งสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจในห้องต่างลุกขึ้นจากเก้าอี้โดยอัตโนมัติบางคนถึงกะ บับจับด้ามปืนที่เข็มขัดแต่ไม่มีใครก้าวไปข้างหน้าจริงๆสายตาของไทม์เหมือนกำแพงเหล็กกล้าเย็นชาคมกริบและเต็มไปด้วยการเตือนแม้จะไม่มีอาวุธเขาก็แผ่อำนาจที่ทำให้ห้องตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัวทันทีพวกเขารู้ว่าเขาคือใครไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงยศเครื่องแบบลายพรางและหมวกเบเรสีแดงบนศีรษะของเขาก็บอกทุกอย่างเขาไม่ใช่คนธรรมดาไทม์คือพลโทประจำการของหน่วยรบพิเศษซึ่งเป็นหน่วยที่เคลื่อนไหวก็ต่อเมื่อประเทศกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตเท่านั้นวันนั้นไม่ใช่ประเทศที่เขาปกป้องแต่เป็นศักดิ์ศรีของพ่อและความยุติธรรมที่ถูก หยิบย่ำโดยเจ้าหน้าที่ของตนเอง ท่ามกลางความตึงเครียดนั้นเสียงครวญครางของสุชาติเหมือนเสียงก้องของการล่มสลายของอำนาจที่จอมปลอมไม่มีการต่อต้านมีแต่ความยอมจำนนห้องนั้นได้กลายเป็นห้องพิจารณาคดีที่ไม่มีผู้พิพากษาโดยที่ความจริงถูกกล่าวผ่านความกล้าหาญทำยกเท้าขึ้นแล้วเหยียบหน้าอกของสุชาติอย่างเด็ดขาดเขามองตรงเข้าไปในดวงตาของชายอ้วนคนนั้นที่ตอนนี้ทำได้เพียงแค่ขดตัวอยู่ใต้รองเท้าบูททหารคุณไม่ได้แค่ทำให้สถาบันของคุณเสื่อมเสียแต่คุณยังทำให้ประเทศนี้เสื่อมเสียด้วยไทม์กระซิบเบาๆแต่เจาะลึกเหมือนเสียงกระสุนที่มองไม่เห็นแต่ถึงตาย สุชาติไม่สามารถตอบได้ริมฝีปากของเขาสั่นแต่ไม่มีคำพูดใดๆออกมาดวงตาของเขาว่างเปล่าความกล้าหาญของเขาถูกกัดเซาะจนหมดสิ้นด้วยสายตาของนายพลที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนร่วมงานของเขาทำได้เพียงแค่ก้มหน้าไม่กล้าที่จะมองดูภาพนั้นพวกเขารู้ว่าวันนั้นไม่ใช่แค่สุชาติที่ถูกตัดสินแต่ยังรวมถึงวิธีการทำงานที่พวกเขาปล่อยให้มีชีวิตอยู่ในระบบมาตลอด ไทม์ยกเท้าขึ้นอีกครั้งแล้วก้าวถอยหลังเขาไม่ได้กำลังเอาชนะใครบางคนแต่กำลังฝังความเย่อหยิ่งไม่มีความโกรธหลงเหลืออยู่มีเพียงความเด็ดขาดที่เกิดจากบาดแผลอันยาวนานของความยุติธรรมที่มักถูกขายในราคาถูกภายนอกอาคารเสียงโซ่เหล็กและล้อเหล็กเริ่มดังก้องไปตามถนนยางมะตอยที่ร้อนระอุรถถังของกองพันหน่วยรบพิเศษเคลื่อนที่อย่างช้าๆจากทิศใต้โดยมีทหารติดอาวุธครบมือหลายนายที่นั่งตัวตรงอยู่บนนั้นชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงเริ่มออกมาจากบ้านยืนอยู่บนทางเท้าและหน้าอาคารร้านค้ายกโทรศัพท์มือถือขึ้นสูงพวกเขาถ่ายภาพ ปโหลดแชร์โลกออนไลน์เริ่มครึกครื้นก่อนที่โลกแห่งความเป็นจริงจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นรถถังคันนั้นไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่เป็นสัญลักษณ์ของความจริงที่กำลังเคลื่อนที่มันไม่ได้นำความโกรธมาแต่กำลังนำสารว่าความยุติธรรมสามารถมาในรูปแบบที่พวกเขาไม่เคยจินตนาการถึง ภายในสถานีตำรวจเสียงล้อเหล็กดังก้องเหมือนระฆังแห่งความตายสำหรับความหยิ่งโสที่เคยอยู่คงกระพันสุชาติที่ยังคงนอนอยู่กับพื้นทำได้เพียงจ้องมองไปยังประตูอย่างเลื่อนลอยเขารู้ว่าวันนั้นไม่ใช่แค่วันธรรมดาวันนั้นอำนาจได้เปลี่ยนมือไม่ใช่เพราะยศแต่เพราะศีลธรรมจากมุมประตูที่เปิดออกตำรวจหนุ่มคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นอย่างรีบร้อนหายใจหอบดวงตาของเขาเบิกกว้างเมื่อมองไปยังประตูท่านครับนั่นมันรถถังครับท่านรถถังรถถังมาแล้วเขาร้องตะโกนเสียงของเขาแทบจะแตกด้วยความตื่นตระหนกทันใดนั้นตำรวจหลายคนก็พากันวะ อิงไปที่หน้าต่างบางส่วนก็เดินออกไปนอกห้องเพื่อตรวจสอบ ที่ลานจอดรถเสียงโซ่เหล็กบดถนนยางมะตอยดังชัดเจนก้องกังวานเหมือนกลองศึกรถถังสีเขียวเข้มพร้อมตราสัญลักษณ์หน่วยรบพิเศษด้านข้างเคลื่อนที่ช้าๆไปข้างหน้าตัวรถแข็งแกร่งเย็นชาและไม่สั่นคลอนชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงเริ่มมารวมตัวกันนอกรั้วถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์มือถือกระซิบกระซาบกันด้วยความกระวนกระวายที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วเด็กบางคนชี้ไปที่รถถังด้วยดวงตาเบิกกว้างขณะที่พ่อแม่ของพวกเขาดึงพวกเขากลับด้วยใบหน้าที่วิตกกังวลไม่มีใครเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทุกคนรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การมาเยือนทัน มาดาทาไม่ได้หันออกไปข้างนอกเขายังคงยืนอยู่กลางห้องให้สัญญาณเล็กๆด้วยนิ้วไปทางหน้าต่างราวกับเพียงแค่กระพริบตาครั้งเดียวก็สามารถหยุดโลกให้หมุนได้รถถังหยุดตรงหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีเครื่องยนต์ยังคงคำรามเบาๆพ่นไอจากท่อไอเสียควันเต้นรำในอากาศเหมือนคำเตือนที่ไม่ต้องแปล ภายในห้องความตึงเครียดถึงขีดสุดตำรวจบางคนตอนนี้ก้มหน้าไม่กล้าที่จะมองไปที่ชายในชุดลายพรางในสายตาของพวกเขาทาไม่ใช่แขกหรือพลเมืองธรรมดาอีกต่อไปเขาคือสัญลักษณ์ของพลังที่ไม่สามารถข่มขู่ได้และวันนี้สถาบันเล็กๆของพวกเขากำลังถูกเปิดโปงต่อหน้าสาธารณะกล้องของชาวบ้านยังคงบันทึกและโลกออนไลน์กำลังเตรียมที่จะกลืนกินเรื่องราวนี้ทั้งหมดแต่ทาไม่สนใจว่าจะดังหรือไม่เขาต้องการเพียงสิ่งเดียวความยุติธรรมบรรยากาศยิ่งร้อนระอุขึ้นเมื่อมีเสียงฝีเท้าเร่งรีบดังมาจากด้านหลังทางเดินผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร เมืองชลบุรีปรากฏตัวขึ้นใบหน้าของเขาซีดเผือดเหมือนผนังที่เพิ่งทาสีขาวเหงื่อชุ่มขมับแม้ว่าเครื่องปรับอากาศจะเปิดอยู่เขาก็เดินอย่างรวดเร็วก้มหัวต่ำต่อหน้าไทม์ขอโทษด้วยครับท่านนายพลเราจะดำเนินการตามกฎหมายขอให้ท่านหยุดเรื่องนี้เถอะครับเขากล่าวเบาๆเสียงแทบจะสั่นสะท้านไม่มีความกล้าหาญหลงเหลืออยู่ในร่างที่สั่นเทิ้มของเขาเขารู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวหรือมอเตอร์ไซค์คันเดียวนี่คือเรื่องของศักดิ์ศรีของสถาบันที่พวกเขาละเลยและตอนนี้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ด้วยมือของนายพลที่ไม่นำพาความโกรธมา แต่ได้นำกระจกบานใหญ่มาให้พวกเขาได้มองเห็นความเน่าเฟะของตนเองรอบตัวพวกเขาบรรยากาศเงียบงันทุกคนรอปฏิกิริยาของไทม์พายุจะสงบลงหรือจะกลายเป็นพายุเฮอริเคนที่จะกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่าง สายตาของไทม์ยังคงจับจ้องไปที่ผู้กำกับการไม่มีอารมณ์โกรธปะตุไม่มีเสียงตะโกนมีเพียงความสงบที่น่ากลัวเหมือนทะเลที่เงียบงันก่อนพายุจะมาผมมาในฐานะประชาชนธรรมดาไม่ใช่ในฐานะนายพลแต่พวกคุณปฏิบัติต่อผมเหมือนอาชญากรนี่ไม่ใช่เรื่องของมอเตอร์ไซค์นี่คือเรื่องของความยุติธรรมที่พวกคุณทิ้งลงท่อระบายน้ำเขากล่าวเรียบๆแต่ทุกคำพูดก็กระแทกเหมือนค้อนยักย้ายลงไปที่ก้นบึ้งของจิตสำนึกใครก็ตามที่ได้ยินผู้กำกับการก็ก้มหน้าลงต่ำยิ่งขึ้นไม่มีคำตอบเพราะไม่มีข้อแก้ตัวที่สมเหตุสมผลทำหันสายตาไปมองรอบๆทีละคนสายตา ของตำรวจหลบเลี่ยงไม่กล้าที่จะสบตาความละอายค่อยๆคืบคลานเข้าสู่ทุกมุมห้องปิดปากที่มักจะสั่งการได้ง่ายวันนั้นไม่ใช่ความรุนแรงที่ตบหน้าพวกเขามากที่สุดแต่เป็นความกล้าหาญของพ่อที่นำความจริงมาด้วยหลังถูกใส่กุญแจมือสุชาติถูกนำตัวไปโดยเจ้าหน้าที่สารวัตรทหาร2คนที่มาหลังจากผู้กำกับการโทรศัพท์หาผู้บังคับบัญชา บรรยากาศในสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจากห้องที่เคยเต็มไปด้วยความหยิ่งโสกลายเป็นสถานที่ของการตัดสินทางศีลธรรมตำรวจคนอื่นๆทำได้เพียงเฝ้าดูเพื่อนร่วมงานของพวกเขาถูกลากตัวไปโดยไม่มีการพยายามปกป้องพวกเขารู้ว่าทุกอย่างสายเกินไปแล้วไม่มีใครสามารถปิดบังวิดีโอที่กำลังแพร่กระจายไปทั่วใบหน้าของสุชาติที่เปื้อนเลือดรถถังที่จอดอยู่หน้าลานและร่างของไทม์ที่ยืนสง่าด้วยหมวกเบเรสีแดงและชุดลายพรางเหมือนสิงโตผู้พิทักษ์ความยุติธรรม คืนนั้นข่าวแพร่กระจายทางโทรทัศน์และโซเชียลมีเดียชาวเน็ตตอบสนองความคิดเห็นหลั่งไหลเข้ามาไม่น้อยที่เรียกร้องให้มีการกวาดล้างการทุจริตในสถาบันตำรวจทั้งหมดสุชาติที่เคยรู้สึกว่าอยู่เหนือกฎหมายตอนนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลายทางศีลธรรมเขาไม่ได้ถูกควบคุมตัวเท่านั้นแต่ยังถูกประณามด้วยความกล้าหาญของพ่อไทม์กลับบ้านคืนนั้นด้วยก้าวที่สงบมอเตอร์ไซค์ของลูกชายเขายังไม่ได้นำกลับบ้านแต่ตอนนี้ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในใจของเขาเขารู้ว่าเขานำสิ่งที่สำคัญกว่านั้นมากลับมาบทเรียนสำคัญสำหรับผู้ที่ได้เห็นว่าความกล้าหาญยังคงมีที่ยืนในประเทศนี้ในห้องนั่งเล่นที่เรียบง่ายของเขาเขาก็ถอดหมวกเบเรสีแดงออกและวางไว้บนโต๊ะราวกับปิดฉากหนึ่งบทข้างนอกวัยรุ่นยังคงพูดถึงการกระทำของเขาทำให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญที่ไม่ธรรมดาทาไม่ได้กระหายคำชมเชยเขารู้ว่าการกระทำของเขาในวันนั้นไม่ใช่เรื่องของการแสดงแต่เป็นการจุดคบไฟเล็กๆท่ามกลางความมืดมิดของระบบราชการเขาได้แสดงให้เห็นว่าในประเทศที่มักจะทำให้พลเมืองต้องก้มหัวให้กับการทุจริตของระบบราชการยังมีทางที่จะยืนหยัดได้อย่างสง่าผ่าเผยและเส้นทางนั้นใหม่ ต้องการความรุนแรงเพียงพอแล้วกับความกล้าหาญและหัวใจที่ไม่ยอมจำนนต่อความเน่าเฟะความยุติธรรมไม่ใช่เรื่องของยศตำแหน่งหรือเสียงที่ดังก้องบนเวทีความยุติธรรมมีชีวิตอยู่ในอกของผู้ที่กล้าปฏิเสธเมื่อโลกต้องการให้เงียบเมื่อเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบกลับกลายเป็นผู้ล่าประชาชนไม่ต้องการฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบพวกเขาต้องการใครบางคนที่บ้าพอที่จะเผชิญหน้ากับความเน่าเฟะด้วยมือเปล่า และวันนั้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีทำได้แสดงให้โลกเห็นว่าคนเพียงคนเดียวก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนทิศทางของลมได้เขาไม่ได้นำกองทัพมาด้วยเพียงความเชื่อมั่นและความซื่อสัตย์ที่แนบแน่นกับร่างกายของเขามากกว่าเครื่องแบบของเขาในความเงียบสงัดก้าวเดินกลับบ้านของเขาไม่ได้นำมาเพียงความหวังให้กับลูกชายเท่านั้นแต่ยังนำความหวังให้กับประชาชนคนเล็กคนน้อยที่ตลอดมาทำได้เพียงบ่นกระซิบในประเทศนี้ความยุติธรรมอาจหลับไหลอยู่บ่อยครั้งแต่ตราบใดที่ยังมีใครบางคนกล้าที่จะเคาะประตูแห่งความจริงมันก็จะตื่นขึ้นและกลับมา พร้อมกับคนเช่นพลโทไทม์วีรบุรุษ